ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลนำทัพเปิดรายชื่อ 8 ทีมวางของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 ในที่สุดก็ได้ครบแล้ว เปิดรายชื่อ 8 ทีมวางของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 หลังจากที่เซบีย่าผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรปาลีกเรียบร้อยแล้ว การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 ได้ทีมวางในโถที่ 1 ครบทั้ง 8 ทีมเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เซบีย่าทีมดังจากประเทศสเปนผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรปาลีกสมัยที่ 6 ได้สำเร็จ ทำให้เซบีย่านั้นได้สิทธิ์ไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าในฐานะของทีมแชมป์ ซึ่งก่อนหน้านั้นเซบีย่าได้โควต้ามายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มอยู่แล้วจากการจบอันดับที่ 4 ในลีกของสเปน ส่วนอีก 7 ทีมวางในโถที่ 1 ประกอบด้วยทีมยักษ์ใหญ่จากลีกดัง ที่นำทัพมาโดยทีมแชมป์ลีกที่มีค่าสัมประสิทธิ์ดีที่สุดเรียงตามลำดับดังนี้ ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรอัลมาดริดแชมป์ลาลิกาสเปน ยูเวนตุสแชมป์เกาโชเซเรียอาอิตาลี บาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนี ปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแชมป์ของรัสเซีย และปอร์โตแชมป์ของประเทศโปรตุเกส โดยการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 นั้นจะมีขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ส่วนการแข่งขันนัดแรกจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 20 และ 21 ตุลาคม ซึ่งการวางโถในลักษณะนี้อาจจะทำให้มีกลุ่มที่เป็น Group of Death อยู่หลายกลุ่มด้วยกัน มีเงินด้วยกันทั้งคู่ แอสตันวิลล่าพร้อมชนลีดยูไนเต็ดทุ่มคว้าแข้งลิเวอร์พูลเสริมแกร่ง เว็บไซต์ birminghammail.co.uk รายงานว่าสโมสรสิงห์พยองแอสตันวิลล่าพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอแข่งกับยุงทองลีดยูไนเต็ดคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพื่อขอซื้อตัวแฮร์รี่วิลสันปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ แฮร์รี่วิลสันดาวเตะวัย 23 ปีกลายเป็นที่ต้องการของหลายทีมดังหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในการเล่นให้กับบอร์นมัธด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการตกชั้นได้ก็ตาม ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวออกมาว่าทีมยุงทองลีดยูไนเต็ดที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน 20 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวแฮร์รี่วิลสันมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ และล่าสุดก็เป็นสโมสรสิงห์พยองแอสตันวิลล่าที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กับทีมหงส์แดงพิจารณาด้วยเช่นกัน สำหรับเจอร์เก้นคล็อปนั้น เจ้าตัวมีแผนที่จะปล่อยแฮร์รี่วิลสันและแข้งดาวรุ่งอีก 1-2 รายออกจากทีม ถ้าหากสามารถขายได้ในราคาตามที่ต้องการ แต่ถ้าหากไม่มีข้อเสนอที่ยอมรับได้ ตัวเขาก็พร้อมจะให้โอกาสนักเตะเหล่านั้นในทีมชุดใหญ่ต่อไป อนาคตไกลแน่ ฮัดสันมั่นใจ เนโก้วิลเลียมจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้ทีมชาติเวลส์ จอห์น ฮัดสัน ตำนานกองหน้าของเซลติกเชื่อแบบสุดใจว่า เนโก้วิลเลียมฟูลแบ็กดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลนั้น มีดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้ทีมชาติเวลส์ในอนาคตอันใกล้นี้ โปรแกรม2นัดถัดไปของทีมชาติเวลส์คือการต้องเจอกับทีมชาติฟินแลนด์และทีมชาติบัลแกเรีย ซึ่งผมจะไม่แปลกใจเลย ถ้าหากเนโก้วิลเลียมถูกเรียกขึ้นติดทีมชุดใหญ่ด้วย จอห์น ฮัดสันกล่าวกับ BBC การติดทีมชาติของเนโก้วิลเลียมนั้น ทุกฝ่ายจะได้รับผลประโยชน์มหาศาล แน่นอนว่าเขามีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับปรัชญาการทำทีมของไรอันกิก ทำให้มีโอกาสที่จะยึดตำแหน่งได้อีกยาวๆในอนาคต ที่สำคัญก็คือ เด็กคนนี้มีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานอย่างสูง ที่จะได้ลงเล่นรับใช้ทีมชาติ ซึ่งไรอันกิกเองก็ชื่นชอบอยู่แล้ว เพราะเขากำลังสร้างทีมขึ้นโดยมีกลุ่มนักเตะอายุน้อยๆเป็นแกนหลัก และในอนาคตเมื่อทุกคนเติบโตขึ้น ทีมชาติเวลส์ก็จะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ผู้เล่นทุกคนมีความเข้าขารู้ใจ และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความสำเร็จในรายการใหญ่ๆ ทุกอย่างที่ได้ลงแข่งขันอย่างแน่นอน จอห์น ฮัดสัน ตำนานนักเตะของเซลติกให้สัมภาษณ์ ใครหน้าไหนก็เข้ามาได้เลย อาเดรียนลั่นแข่งลิเวอร์พูลต้องพร้อมสุดขีด เพื่อประเดิมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า อาเดรียนผู้รักษาประตูสำรองของทีมลิเวอร์พูล ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยืนยันว่าพวกเขาจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ในการเจอกับโปรแกรมการแข่งขัน 5 นัดแรก ที่ค่อนข้างจะหนักมากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้า ตามรายงานจาก liverpoolfc.com หงส์แดงลิเวอร์พูลจะต้องประเดิมฤดูกาลใหม่ โดย 5 เกมแรกของพวกเขานั้น จะต้องพบกับลีดยูไนเต็ดที่สนามแอนฟิลด์ จากนั้นจะเป็นการออกไปเยือนเชลซี ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ก่อนที่จะเล่นเกมเยือน 2 นัดกับแอสตันวิลล่า และทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตัน โดยนายทวารชาวสเปนิชได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเราจะเจอกับทีมไหน เพราะว่าในฤดูกาลนี้นั้น มันจะต้องยากลำบากอย่างแน่นอน คู่แข่งของพวกเราทีมแรกคือการต้องเจอกับลีดยูไนเต็ดในบ้าน พวกเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ รวมทั้งก่อนหน้านั้นที่พวกเราจะต้องเล่นกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วย พวกเราจะต้องพร้อมมากกว่าเดิม ในการเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งสำคัญในฤดูกาลนี้ที่กำลังจะมาถึง พวกเราต้องเจอกับทุกๆทีม ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องออกสตาร์ทอย่างแข็งแกร่ง แต่เหนืออื่นใด พวกเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ในการเจอกับอาร์เซนอลในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ เพราะนี่คือถ้วยแรก และมันเป็นเกมสำคัญเกมแรกของฤดูกาล ซึ่งพวกเราต้องแน่ใจว่าพวกเราพร้อมที่สุด อาเดรียนผู้รักษาประตูสำรองของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เคอร์ติส โจนส์ยกสโมสรลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลก เคอร์ติส โจนส์กองกลางดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด กล่าวถึงต้นสังกัดของตนเองว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกทำให้เขาได้ลงเล่นกับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเช่นกัน ตามรายงานจาก liverpoolfc.com เคอร์ติส โจนส์นั้นได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งหมด 12 นัด และยิงไปได้ถึง 3 ประตู โดยเจ้าตัวยังเป็นคนยิงประตูชัยในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันในศึก FA คัพรอบที่ 3 อีกด้วย กองกลางวัย 19 ปี ยังสามารถยิงประตูแรกของตนเองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 และเขายังได้รับเหรียญรางวัลชนะเลิศจากการลงสนามครบโควต้า 15 นัดอีกด้วย โดยเคอร์ติส โจนส์ได้กล่าวถึงการลงสนามให้กับเดอะเรดเมื่อฤดูกาลก่อนว่า นักเตะที่ผมได้เล่นด้วยนั้นคือทีมที่ดีที่สุดในโลก พวกเขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ผมอยากจะพูดแบบนั้น โดยมิดฟิลด์รายนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของสเกลเซอร์ ซึ่งถูกผลักดันขึ้นมาในยุคผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปเพียงแต่ปรับบทบาทจากตัวรุกทางด้านซ้ายให้มาเป็นกองกลาง box to box ซึ่งดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้ก็ทำผลงานดีขึ้นตามลำดับ กับเป้าหมายในฤดูกาลหน้าดีกรีผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกสำรองของอังกฤษนั้น เชื่อมั่นว่าพัฒนาการของตนเองต้องดีกว่าฤดูกาลก่อน ทั้งเรื่องของฝีเท้า ผลงานหรือบทบาทในทีมชุดใหญ่ ผมรักการได้มาปรีซีซั่นกับทีม มันก็เหมือนกับแข้งหนุ่มคนอื่นๆที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ คุณจำเป็นต้องมั่นใจในตัวเอง พร้อมรับมือกับความท้าทายที่คอยอยู่ตรงหน้า เคอร์ติส โจนส์กล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสร ขุมกำลังที่รายล้อมพวกเราอยู่ในเวลานี้ เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของโลก เป็นผู้เล่นเบอร์ต้นๆของวงการ ดังนั้นจะเล่นกับพวกเขาให้ได้จะต้องไม่ปอด ต้องคิดว่าพวกเราได้ท้าทายตัวเองอยู่เสมอ ส่วนอนาคตการเป็นนักเตะในแบบที่ผมอยากจะก้าวไปเป็น ผมคิดว่ามันต้องมีความกดดันเข้ามานิดๆเสมอ เพื่อคอยผลักดันตัวเอง มีอะไรมาคอยจี้หลังพวกเราสำหรับความท้าทาย เห็นได้เลยว่าเรื่องแบบนั้นกำลังรอคอยผมอยู่ในฤดูกาลหน้า นอกจากนี้เจ้าตัวยังพูดถึงสาเหตุที่เปลี่ยนเบอร์จากเบอร์ 48 มาใช้เบอร์ 17 ในฤดูกาลหน้าอีกด้วย วันที่ 17 เป็นวันเกิดของแม่ผม และผมก็เติบโตมาในบ้านเลขที่ 17 เช่นเดียวกัน สำหรับเคอร์ติส โจนนั้น เจอเก้นคล็อปตั้งใจให้โอกาสในฐานะตัวแทนของอดัมลาลาน่า จนอาจจะทำให้เจอเก้นคล็อปนั้น ตัดสินใจปฏิเสธโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับติอาโก อัลกันตาลาของไบเยิร์นมิวนิกซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเจ้าหนูเคอร์ติส โจนนั้น จะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอีกครั้งในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ